สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับแป๊บเดียว1เดือนผ่านไป EP ที่ 12 แล้วนะครับ EP ที่ 12 เราก็ยังอยู่กับรถไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เกี่ยวกับ ทำรถนะครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยหลังจาก1เดือนมาแล้ว การใช้รถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้าง ค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้เราจะมาคุยค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายรถ ฝนก็จะตกลงเม็ดแล้ว เอกสารนี้เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ สำหรับเดือน 6 นะครับ เดือน 6 นี้ผมยังไม่ได้รถไฟฟ้ามาใช้นะครับ ยังไม่มีรถไฟฟ้ามา พูดเร็วๆนะครับ ฝนมันจะตก 2,400 ครับ 2,462 บาท เดือนที่ยังไม่มีรถไฟฟ้า บ้านผมก็จะอยู่ที่ 2,200 2,300 2,400 ครับ ไม่เกินนี้ ไม่เคยเกิน 2,500 ช่วงนี้มันค่าไฟแพงเนาะ มันก็เลยขึ้นมา 2,400 ค่าไฟขึ้นพูดง่ายๆ พอหลังจากนั้นปุ๊บ วันที่ 25 นี่แหละครับ รถผมออกมา ผมไปเอารถออกมาวันที่ 25 เดือนนี้แหละครับ เดือน 6 25 เดือน 6 พอนี้จ่ายแล้วเนาะอย่างก็ถือว่าเป็นนับเริ่มใหม่ อยู่ที่ 2,400 วันที่ 25 ผมไปเอารถมาห่างกันแค่ 2 วัน ตีไป 30 วัน หลังจากนั้นค่าไฟมาแล้วครับ อยู่ที่ 2,612 บาท 2,612 บาท ผมใช้ครบมา 1 เดือนเนี่ยแหละครับ เพื่อมารอบิลตัวนี้เพื่อจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ 2,462 ลบ 2,200 ไอ้ 2,612 บาท ไม่เกิน200 160 บาทนะ ตีไป 160 บาทเนี่ย ใช้เวลา 30 วัน 160 บาท ต้องพูดก่อนนะครับ ว่าผมวิ่งกี่ 30 วันนี้ผมวิ่งได้กี่กิโล 30 วันนี้ผมวิ่งได้ 3,000 กว่ากิโลนะครับ ต่างค่าไฟต่างกันแค่100 กว่าบาท 3,000 กว่ากิโล 3,000 กว่ากิโลเนี้ยแต่ถ้า อยากให้มันเข้าใจง่ายๆ ให้มันหนีกันมากๆ ก็คือ ตกวันละ10 บาทวะตีไปวันละ10 บาทนี่ ค่าไฟผมก็จะอยู่ที่ ส่วนต่างก็คือ300 กว่าบาทใช่ไหมล่ะพี่300 กว่าบาทเนี่ย300 บาทเนี่ย ค่าไฟส่วนต่างเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณ 2,700 2,800 300 บาท ตกวันละ10 บาท ฝนตกละ วิ่งได้ 3,000 กว่ากิโล เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มไหมครับ อันเนี้ยห่างกัน300แล้วยังไม่มีค่าน้ำมันเครื่อง ค่าน้ำมันเครื่องที่เพื่อนๆถ่ายกับรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาทั่วไปก็อยู่ที่200กว่าบาท300แหละตีไป ค่าน้ำมันเครื่องค่าช่างค่าแรงไหนจะค่าน้ำมันเฟืองท้ายอีกถ้าสมมติเป็นเกียร์ออโต้เนาะ300จ่ายไปแล้วปุ๊บค่าน้ำมันเครื่องยังไม่รวมค่าน้ำมันใช้ในแต่ละวันด้วย นี่ครับตีไป ก็คลิปง่ายๆเนาะผมอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ฝนตกมาแล้วมืดมาเลยครับวันนี้ ก็มาคิดไว้เฉลี่ยคร่าวๆให้เพื่อนๆดูส่วนต่างกันเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้เผื่อคลิปหน้า EP ที่ 13 ก็จะได้มาพูดคุยกันต่อนะครับ จะทำเกี่ยวกับรถแหละครับ EP 13 เนี่ย ก็ทำเกี่ยวกับระบบเบรกนะฝากติดตามด้วยครับครับสวัสดีครับ